สวัสดีครับเหล่าชาวเชน a w แมนทุกท่านวันนี้คุณอยู่ในช่อง Walker Studio นะครับวันนี้ตอนที่158ก็ได้ออกมาแล้วนะครับตัวเต็มของมันก็ได้โผล่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมก็ได้อ่านแล้วะแล้วก็จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังแล้วก็มีสรุปตอนท้ายด้วยนะครับโอเคตอนที่158ก็มีชื่อตอนว่า กิโยตินโจนี่อ่าซึ่งชิกาะก็ได้ทําการถือบางอย่างแล้วก็จะเตรียมตัวปล่อยมันออกมาแล้วนะครับและผู้คุมที่เห็นก็ได้ทําการสั่งเตรียมพร้อมและอาสาก็เลยพูดว่าชั้นหกล้มได้ไงเนี่ยเออและก็สั่งอีกครั้งหนึ่งครับว่ายิ่งแน่นอนครับ ก่อนที่จะสั่งว่าคําว่ายิงเนี่ยคิกาก็ได้ปล่อยของที่อยู่ตรงมือของเขาเนี่ยออกมานะครับหลังจากที่ทุกคนกระหน่ำยิงไปทางทิกาอาซาโยรุแล้วเนี่ยนั่นแหละครับผู้คมุมผู้คุมหลังจากยิงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้เหวอแล้วก็มองสิ่งที่โผล่ออกมาจาก ที่เขาเห็นนะครับนั่นก็คือ,อ,อตัวอะไรบางอย่างแต่คิดว่าก็เป็นตัวของกิโยตินตามชื่อตอนนั่นแหละเนาะหลังจากนั้นเนี่ยชิกกาก็เลยสั่งไว้นะครับกากิโยตินจังฆ่าทุกคนที่นี่ซะจาโจนี่ก็เลยบอกจนี่อ่ามันมีแค่นี้แหละครับมันพูดแค่โจนี่อ่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เอาขนนกเนี่ยมาบังหน้าของทุกคนไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็โดนหั่นเป็นชิ้นๆ้นแต่ไม่ถึงเออเขาเรียกว่าไงไม่ได้หั่นตัวของพวกเขาแต่หั่นปืนเสื้อผ้า นะครับที่ใส่อยู่ทุกคนก็ร้องอุ้ยวายตายแล้วเอ้ยทำใบกูอยู่ๆโป้ได้เลยเนี่ยเอ้ยแล้วปืนทำไมโดนหัน่นเป็นชิ้นๆอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีผู้คุมคนหนึ่งพูดออกมาว่าเอ้ยอย่าฆ่าเราเลยเรายอมแพ้แล้วเออได้โปรดอย่าฆ่าเราเลยขิกากเลยบ่นไปครับทั้งที่บอกให้ฆ่าทุกคนได้แท้ทําไมถึงไม่ทําโจนี่เขาบอกเอ้ผมไม่อยากฆ่าคุณนเ,นเออผม พอแล้วผมอยากเป็นคนดีโจนี่แต่จริงๆแล้วไม่มีนะครับคำพูดนี้ผมพูดขึ้นมาเองโอเคหลังจากนั้นเนี่ยอาสาก็เลยบ่นไปนะครับว่าถ้าทําอย่างนี้ได้ตั้งแต่แรกทําไมไม่ทําำ <c oughs> ซึ่งทีกาก็เลยอธิบายนะครับปีศาจที่อัญเชิญมาด้วยพลังของฉันน่ะจะอ่อนแอใช้พลังแท้จริงของตัวเองไม่ได้แถมยังมีข้อจํากัด ถึงไม่อยากใช้ไงล่ะอืส่วนอาสาก็เลยพูดนะครับว่าข้อจากัดนี่คืออะไรแ mm. น่นอนครับที่กักก็เลยบอกว่าเป็นความลับไงความลับนะ mm. ออบอกไม่ได้อ,อหลังจากนั้นก็มีคนที่ประกาศยอมแพ้ไปเมื่อกี้พุ่งเข้ามา้วครับจะต่อยอาสาเนื่องจากที่ว่าเขาถึงจะแม้จะถูกขันเปืนถูกขันเสื้อแต่กางเกงในของเขายังไม่ถูกขันนะครับ, mm. รบเขาเลยยังกล้าพุ่งเข้าไปแน่นอน,นเขาก็เลยพุ่งไปต่อยอาสาแต่ถ้าว่าอาสานั้นได้ผ่านสงครามศึกมามาก เลยทําให้เขาเนี่ยมีทักษะการต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นอ่าหลังจากที่อาสาหลบได้เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเยูุ้ก็สลับเข้าที่เลยทันทีนะครับแล้วก็ขึ้นมาเตะหน้าของคุณลุงคนนั้นโดยทันทีแล้วเยรุกก็เลยกล่าวชมอาสาไปนะครับว่าเออรับมือเก่งใช้ได้นี่อาสาเออส่วนอาสาก็เลยบอกว่าใช่ไหมก,ก็ช่วงหลังมันนี่สู้มาเยอะนะเจอสองครามมาเยอะก็อย่างเงี้ยนะครับเริ่ม เริ่มต่อสู้ไปแล้วนะอาสาเนี่ยโอเคคุณลุงนั้นหลังจากที่โดนโยรุเตะเข้าหน้าไปทีหนึ่งเนี่ยก็เลยบอกว่าเออผมยอมจริงๆแล้วทำทุกอย่างแล้วอย่าฆ่าผมเลยโยรุก็เลยลองบอกไปเลยนะครับว่าเอองั้นก็เรียนลงเท้าฉันซะสิอ่จโจนี่ก็เลยบอกเออยอมเป็นท่าฉุนซั โจนี่อันนี้เติมอีกเหมือนกันนะครับไม่มีครับมันพูดอยู่คําเดียวคือโจนี่อืหลังจากนั้นเนี่ยก็มีประตูเปิดออกมานะครับทั้งทั้งที่ไม่มีใครไปเปิดมันเลยก็สงสัยเหมือนกันว่าทําไมถูกเปิดอ่าส่วนผู้คุมก็เลยบอกว่าอย่างนี้นี่เองพวกเธอมาช่วยเจ้าพวกนี้สินะเออหลังจากนั้นเนี่ยโยรุก็เลยบอก หลังจากที่ประตูเปิดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็มีผู้ชาย3คนเดินออกมานะครับก็น่าจะเป็นกลุ่มของชมรมประทานนักล่าปีศาจของทางโรงเรียนเนาะไม่ใช่ทางการสักไหร่เป็นของทางโรงเรียนเนาะพวกนี้ก็แบบเดินออกมาแล้วโจนี่ก็เลยบอกโจนี่ได้เวลาฆ่าแล้วอะไรประมาณนี้ <c oughs> ไม่รู้มันจะฆาจริงหรือเปล่าพอ,อตัดภาพกลับมาเนี่ยก็เป็นใครสักคนหนึ่งที่ร้องจักแบบกลัวเนาะแล้วคิกะก็เลยบอกว่ากิโยตินจังเงียบหน่อยโจนี่ก็เลยบอกรับทราบครับโจนี่ประมาณนั้นนะส่วนคนนี้ก็เลยบอกว่าคิกะจังมาช่วยพวกผมสินะแล้วก็พูดออกมาว่าอาโคอาโคคุกับฮิงาชิงยามะเออมอบสังข์มาหลบข้างหลังผมไว้อ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้บ่น2คนนี้ไปเลยนะครับว่าคิกะจังอย่ามายุ่งกับพวกผมเลยไปให้พน้นอคิกะก็เลยบอกว่าตกลงเป็น เ็นเพราะเธอทั้งครอบครัวทั้งชีวิตของพวกผมเนี่ยและญี่ปุ่นถึงได้พังทลายยับเยินตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้รู้ตัวอีกทีหนึง่งฉันก็กลายเป็นนักโทษชั้นหนึ่งไปซะแล้วอ่าหลังจากนั้นก็บ่นยาวเลยนะครับผมน่าตัดสินใจแล้วจะเคลื่อนไหวทุกอย่างด้วยความตั้งใจของตัวเองเพราะงั้นขอขับไล่พวกเธอออกไปจากแผนกนักล่าพิศารซะ,ะอ่าเป็นแผนกนักล่าพิศารของชมรมนะครับไม่ใช่แผนกนักล่าพิศารทางการเหมือนที่โยชิดะหรือฟูมิโกะไอ้นั่นอยู่เนาะเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะแยกแยะกัน ซึ่งขิกะก็เลยตอบนะครับว่าตกลงอ่าส่วนโยรุเอออาสะัอ่าพวกฉันไม่ได้เออพวกฉันก็ไม่ได้มาช่วยพวกนายซะหน่อยนี่พวกฉันอ่ะมีตุรากับเชนโซแมนตั้งหากล่ะแน่น,นอนครับพอเขาได้ยินชื่อเชนโซแมนเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าอา่ะกับเชนโซแมนด้วยเหรออะไรประมาณนี้เชนโซแมนเขาอยู่ที่นี่งั้นเหรออืมโยรุก็เลยบอกไปว่าก็ใช่นะสิจากนี้เอ้ยไม่ใช่โยรุดิอาสะขอโทษด้วยครับพอดีพอต้องพูดล่าของอาสะที่สลับกับโยรุมันสับสนกันยังไง,ง,ไงก็ไม่่่รรูู้้นนนะะะะะอออาาาาากกกกก็็็เเลยยพดวใชชสิจจีทํไ ไปกันเถอะอทิกะกับโยลุก็เลยไปกันนะครับแต่พออา,อาสาหันกลับไปมองอีกทีหนึ่งสุดท้ายไอ้พวกนี้ก็วิ่งตามมากันอยู่ดีนะครับ <c oughs> พร้อมกับมีกิโยตินวิ่งตามหลังมาด้วยเย้แม่งโคตรน่ากลัวเลยเหมือนอย่าง เออเขาเรียกไงเหมือนหนังสยองขวัญที่เรากาลังหนีอะไรสักอย่างแต่เราไม่ได้หนีอโอเคหลังหลังหลังจากนั้นอาสา,ศาก็เลยบ่นนะครับไงาตามมาเป็นพวนกันอย่างนี้แหละก็พอสักพักหนึ่งใครคนนี้ก็เลยพูดออกมาว่าเออก็เธอบอกว่าเชนโซแมนอยู่ที่นี่ฉันจะได้เจอเซนโซแมนไม่ใช่เหรอ่อโจนี่ก็เลยบอกเออจนี่ไปช่วยทุกคนกันอะไรประมาณนี้หลังจากนี้ก็ จบไปแล้วนะครับสําหรับตอนตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีแต่โจนี่โจน,โจนี่โจนี่อย่างเดียวนะครับเออเป็นตอนที่เอ่อรู้สึกว่าเริ่มผ่อนคลายจากตอนของเออเดนจิยังไงก็ไม่รู้นะเดนจิมันหดหู่มาเยอะผมคิดว่าตอนเนี้ยอาจารย์แกพยายามจะให้มันดูแบบซอฟซอ,ซอตลกตลก,ตลกขึ้นมาหน่อยเนาะก็เลยรู้สึกว่ามันรู้สึกฮาดีการที่ชิกะปล่อยโจนี่ออกมาแล้วก็ตัวของอาซาเองเนี่ยดูแล้วก็เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะจากเป็นผู้หญิงที่ชอบแพนิก กลัวการเข้าสังคมกลัวการที่จะเอ,อ่อเขาเรียกว่าไงนะเผลอไปทําร้ายคนอื่นแต่หลังๆมานาก็เก่งขึ้น พัฒนาการด้านจิตใจก็ดีขึ้นและแถมยังกล้าที่จะตอบโต้การที่จะถูกทําลายได้ด้วยนะปกตินางเป็นคนที่ถ้าถูกทำลายนางก็จะไม่ค่อยตอบโต้ก็จะไปนั่งเครียดนั่งเศร้าอยู่คนเดียวในห้องอะไรประมาณนี้แต่หลังๆมาก็เริ่มมีการพัฒนาการตรงนี้มากขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะส่วนไอ้สามคนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้คนที่ชอบเชนโซแมนชื่ออะไรจําชื่อไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันแต่ที่แน่ๆถ้ามันเจอเชนโซแมนหรือเดนจิแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันจะยังรับความจริงตรงนั้นได้อยู่หรือเปล่าเออและเดนจิจะมีสภาพเป็นยังไงบ้างาเพราะล่าสุดที่เราเห็นกันก็คือเดนจินั้นกําลังถูกขันแยกส่วนอยู่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเดนจิจะอยู่ในสภาวะไหนแต่ไม่ต้องห่วงปีศาจพวกเอ,อ่ออุปกรณ์เขาเรียกว่าไงอุปกรณ์มีดดาบหรือเลื่อยยนอะไรพวกนี้ได้เลือดมาก็สามารถฟื้นฟูสภาพตัวเองได้อยู่แล้วแต่คำนี้มันจะฟื้นฟูสภาพแบบนั้นได้จริงๆหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันอีกทีแล้วกนะันเนาะส่วนตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เราได้เห็นการโชว์พลังของคิกะเล็กน้อยแนละ้วกันคือคิกะสามารถอัญเชิญปีศาจออกมาได้แต่ต้องเป็นปีศาจในบริวารของเธอด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่ากิโยต ของอะไรกับความหิวโหยก็ไม่รู้อะเออมันเป็นเครื่องมือป่าหาเนี่ยถ้ามันเกี่ยวข้องกับเออโยรุเนี่ยผมก็โอเคอยู่นะถ้าโยรุเป็นคนเรียกออกมาผมว่ามันจะเออเขาเรียกว่าไงเข้าเข้าเข้าทางกันมากกว่าเพราะว่าโยรุเป็นปีศาจสงครามนอะอะไรที่เป็นความมีคมเป็นอะไรมีดอะไรพวกนี้มันน่าจะไปทางสงครามหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าตัวของเออคิกาเนี่ย เป็นคนอาเชิรมาแต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ากิโยตินก็ใช้ประหารคนอาจจะเป็นเรื่องของความยุติธรรมกับความเอ่อไม่เป็นธรรมอะไรสักอย่างเนี่ยเออเขาเรียกว่าอย่างนั้นลวกันนะเนาะเหมือนสาลอะ่ะถ้าเราตัดสินประหารก็จะมีเครื่องมือในการประหารก็คือใช้กิโยตินเครื่องนั่งไฟฟ้าหรืออะไรสักอย่างก็ว่ากันไปก็ประมาณนั้นลวกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบบนไว้ประมาณนี้ก่อนลวกันก็เขาเรียกว่าไงมันมีแค่นี้จริงๆเนาะก็พูดให้ยาวเพื่อให้คิปมปนยาวเฉยๆโอเคนะคลิปในวันนี้ผมก็พอเพียงแค่นี้ลวกันนะถ้าเส้นใดชอบกกอย่าลืมดไ กดแชร์กดซับสไครป์ให้กับโจนี่ด้วยนะครับเอ้ยให้กับ Walker Studio ของผมด้วยนะครับอ่าผมขอ2อย่างพอกดติดตามกับกดไลค์ให้ผมจะถือว่าเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาฟังรับดูกจนจบน,นะครับสำหรับตอนที่158ก็เป็นตอนหนึ่งที่ไม่ได้ยาวแล้วก็ไม่ได้สั้นมากอ่ะก็ะมีอะไรที่เผยออกมาให้เห็นบ้างแล้วเป็นบางอย่างเนาะโอเคไปล้ะก็ขอให้โชคดีกันนะครับสำหรับเวันต,ต่อมาหลังจากนี้ you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck